จะกินได้ไงพี่นี่ดูนี่เขาจะตกอยู่แล้วจะกินได้ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ สวัสดีสาวๆค่ะ
ทำไมใหญ่เลยค่ะ
อ่าอ่าสนุก สนุก อันนี้อะไร เรากินก๋วยเตี๋ยวบนเรือดีไหม เนาะของกินเยอะมาก เตี๋ยวน้ำใสต้มยำ น้ำตก น้ำตกมีหอมนมมีกินน้ำตกไหม อุ้ยอุ้ยจะไม่ชวนกันเนาะ ไม่เป็นไรนะคะนี่ดูดูเขาเขาไปเป็นนะนี่โอ้ดูโอ้โอ้โอ้โยโยโย เตี๋ยวหมูแดง โอ้ย <laughs> มันจะพังเลย เรากินก๋วยเตี๋ยวบนเรือไหม น้ำหนมกินเรือไหม กินก๋วยเตี๋ยว
จะกินได้ไงพี่นี่ดูนี่เขา จะตกอยู่แล้วจะกินได้ไง
กินกินก๋วยเตี๋ยวบนเรือ ไม่มัน
ก็น่ากินนี่ไง
มันจะได้ feel อ่ะมันจะได้ feel ไง ถ้าไม่ไม่กินบนเรือไม่ได้ feel นะ ดูหน้า หน้าไม่เป็นหน้าเลย โอ้จอด หน้าไม่เป็นหน้าเลยอ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ โจร หน้าน้องคำนมนี่ กลัวใช่ไหมเธอ ยังกลัวน้ำอยู่
ไปเราลงไปน้ำไปเล่นกันไหมไม่เอา
ระวังมือระวังมือ
ไหนน้องหยกไม่กลัวอะไรสนุกใหญ่นะ
เฮ้ยน้องหยกไม่กลัวนะคำนมกลัวทำไมฮัลโหล
อ่า สนุกใหญ่เลยนะ
เออ
ตรงนี้ก็ดีนะ
โอ้ยเขาเลี้ยวแล้วเขาเลี้ยวแล้ว
เราเจอแต่รถติดใช่ไหมเอานี้มาเจอ
ใช่
เรือติด
ใช่
โอ้ยายเนี่ยกำลังสวยมากเลย
ใช่ใช่ นายยายขายข้าวต้ม เออ ตอนนี้เขาก็กำลังกลับรถนะไอ้ทางนี้ก็มีของกินของขายเนาะ ทางนี้นะคะ ตรงนี้เขาไม่มีคนนะ แต่ว่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวบนเรือดีกว่าพี่ว่าสนุกนะ ใช่ไหมคะ เอาเลยไอติมอะไรอ่ะไอติมมะพร้าว เอาไหมเอาเอาเอา เอากินไม่ติมมะพร้าวก็ได้เอาดิ เอาไหมไม่เอาใช่ไหม ตอนนี้เราวนกลับแล้วนะอุ้ยอุ้ยตำตำเสา ตำเสาเนี่ยพี่เขากินเบียร์ชิวๆเห็นไหม น้องหอมหนุ่ม เขากินเบียร์ชิวๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยชนกัน ชนกัน เดี๋ยวหมูโบราณแห้ง อยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่มีใครกินหรอ
โอ้โหทำไมลูกแปลกหน้าแปลกตาเหรอ
ตลาดน้ำดำเนินสะดวก นะคะเราโอ้ยมะม่วงน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ยเขียวๆเนี่ยละร้อยชุดละร้อยนะคะ ชุดละร้อยเหรอคะ โอ้ยเยอะมาก นี่ค่ะขอบคุณค่ะอ๋อ ชุดละร้อย ชุดละร้อย เออเอาเลยน่ากินมาก มะม่วงมากินนะคะ อร่อยมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ <laughs> พ่อไอพ่อไอเสีย โอ้ยหอมหนุ่มข้าวโพด ข้าวโพด กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง เอาไม่ทันแล้วเอาไม่ทันแล้ว ไอ้ โยนเลยเอา
ตามไม่อ่านถูกอ่ะ
เอาเงิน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  เอาเงินไม่ได้จ่าย โอ้ ชิวๆมากเลยเนี่ยสอง เขาอยากกินผัดไทย ผัดไทยน่ากินนะ หอมหนุ่มจระเข้ หนังจระเข้ เขาก็เก่งจริงๆนะถ้าไปได้นะเนี่ย วิดกันวิดกันไปได้นะเนี่ย เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าให้กินอะไรนะข้าวอะไรข้าวแห้งเหรอ
เขาแห้งอะไร
ไม่รู้ว่าข้าวแห้งมันคืออะไรมีที่ไหน
เฮ้ยมีตลาด ตลาดที่ไหนอ่ะ
ฮะ
ตลาดแม่น้ำนี่เหรอ
ตลาดน้ำใช่ไหมที่เขาบอกแห้งเขาบอกให้ไปกินข้างบนนะคะข้าวแห้งเพราะว่ามี พี เอฟ ซี แนะนำว่าถ้าไปตลาดน้ำไปกินข้าวแห้งนะคะไม่รู้ว่าข้าวแห้งนี่หน้าตาเป็นยังไงเนาะเอออยากกินนะคะเขาบอกว่ามีข้างบนเนาะเราไปถามดูนะคะว่าข้าวแห้งเนี่ยอ่ามันคืออะไรนะคะ
ถ้าตรงนี้ดีนะไม่เรือไม่ค่อยเยอะ
ใช่ใช่ตรงนี้ดีเลย เออ
ไม่เขาไม่เขาไม่จอดแล้วเขาจะให้เราลงน้ำเขาเราเขาว่ายลงน้ำ
<laughs> เอ้ยน้องหนุ่มชุดสีแดงสวยนะหนุ่มชุดสีแดงนี่สวยๆเออ สวยๆ โอ้ ของขายเยอะเลยอะ ตลาดที่กว้างมากนะคะ
ก็ตามคลองเขา
เออตามคลองแบบนี้เนาะเดี๋ยวพี่เขาขายของ
สวยงามมากเลยนะเอกลักษณ์อ่ะ
ขายขายของก็ขายแบบอยู่บนเรือกินบนเรือเปล่าเออกินบนนี้หรือเปล่า
ไหน
เขาอยู่ในนี้ใช่ไหมเขานอนในนี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นร้านมากกว่า
อ๋อเป็นร้านมากกว่าเนาะ
ร้านมากกว่าเพราะตรงตามเดินเดินออกไปข้างหลังหรือว่าอันนี้มันก็จะมีสะพาน
เออ ได้ได้ ก็เดี๋ยว กระเป๋าสวยแต่ตังในกระเป๋าไม่มี <laughs> นี่มาจากอะไรนะอำเภออะไรนะอ๋อหวายหวาย
เป็นงานผักตบชวาจ้า
งานผักตบสวา
จ้าหยิบดูได้จ้า มีซักมีซิปให้นะจ้า
อ๋อไอเด็กๆก็สวยนะ รับไหม
เดี๋ยวนะคะ
เท่าไหร่นะใบละห้าร้อย
ห้าร้อยเก้าสี
ห้าร้อ่ยก็ได้ใช่ไหม
อ่ะจ้ะประเดิมให้
นี่ไงที่เชียงตุงเขาขายแบบนี้
เอาไซส์ไหนดีคะ
เอาเอาแบบดอกสีแดงได้ไหม
ดอกสีแดง
แต่ดาวตัวดาวเหรอ
เอาทรงไหนคะ
อันนี้ก็สวยนะ
อันนี้จะคนละทรง
เอาใส่ไปวัดอะไรเงี้ย
ได้ อันนี้เป็น
ก็อุดหนุนสักใบก็ได้
อันนี้ ช่วยอุดหนุนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอะไรหยกแจ๊ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้าหนุ่มค่ะอะไร
แปดเดือน
อ๋อเป็นเดือนโอ้นึกว่าหนึ่งขวบ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ย
บ๊ายบายเดี๋ยว
พี่ทำช่องไหนเอ่ย อ๋อโอเคเดี๋ยวกลับไปกด
ค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะเราน้องใหม่เชียงตุงด้วยนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรือพังนะ เดี๋ยวเรือพังนะลูกไม่เอานะ เดี๋ยวเรือพัง สบายสบายโอ้ยเย็นหน่อยเมื่อกี้ร้อนมากเลยอะ
เที่ยวเที่ยวสามารถถ่ายนะ
มันนึกว่าสมัยโบราณอะดู เหมือนเหมือนบ้านเราเลย แต่บ้านเราไม่มีคลอง อุ้ยภูเขาทองอะ สวยมาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับแล้วตอนนี้นะคะ เราก็กลับแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ รอไป <laughs> ไม่ใช่รอไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
นี่จานลอยแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้าวสาวๆบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายลาทุกคนไปก่อนค่ะ